อ่ะมาแสนดี ให้มีผูกมิตรหน่อยนะ เอาขนมโอเคให้กิน เอามาให้กินขนมเปล่า ไม่สนใจเลย
หนมอันนี้ไม่ใช่หนมอันนี้ไม่ใช่หนมอันนี้ยา
อ่ะพามีมานั่งเลยกันเอาหนมไหม
เอออันนี้ยา
เอามีถือหนมอุ้ยมาหนูถือก่อน เอามา
ตอนนี้กินก๊อบแก๊บก็ไม่หรอก
ต้องเป็นคนถือให้สิต้องมีเป็นคนถือ
ไม่มีมานั่งกับหนูก่อน เดี๋ยวห้ามถือแล้วมันก็จะตะคุยหามีเลย
เอาเหรอ
อุ้ยน้ำลายหยดแล้วตกลงกันให้ได้เร็วๆน้ำลายหยดแล้วหิวมาก
น้ำลายหยด
นี่นะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวจะให้
นี่
ให้มีให้ขนมหนู หนูนี่ก่อน หนูคอยก่อนเลย หนูคอย
ใครจูง
ใครจุ้งคะ
ใครจูงถึงก็ต้องจูงเลยอ่ะ
มา อ่าให้มีนั่ง ผูกมิตรกัน เวลามีมาบ้านต้องอย่ากัด เข้าใจไหมคะ อ่ะคอยอ่ะมีมีสอนเลย มีสอนบอกคอย ขอมือ
อ่ะคอยอ่ะขอมือ
มือซ้าย
ขอมือ
ให้ถึงดิจะอย่าแขนสั้น
ขอมืออ่ะอ่ะอีกอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งข้างนี้
อีกข้างหนึ่งข้างซ้าย
ต้องบอกซ้ายขวา
อ่า
ให้ไฟอ่ะให้มีถือมาอ่ะ
คอยก่อนแสนดีอ่ะเออ
ไฟก่อน
คอยก่อนคอยก่อนนะ
ไฮไฟ เดี๋ยวมีให้ทำไฮไฟด้วยนะ อย่างนี้นะไฮไฟอย่างนี้นะ
อ่ะ
อ่ะ
ซ้ายก่อน
ไฮไฟก่อนมีไม่ถึงมีมีต้อง
น้ำลายอ๋อเหรอ
มีอะไร
อ๋อเปียกเปียกอ๋ออ่ะอ่ะอ่ะชิ้นหนึ่งก่อน อ๋อ
โอ้
ดีกันนะ
อร่อยหรือเปล่า
น้ำลายยืดสามหยดเลย
อร่อยไหมนะ
กินน้ำลายหยดติ๋ง
อืม อร่อยจังเลย
เอาอีกไหมอ่ะไปอ่ะขอมือก่อนขอมืออ๋อไฟหมูกไฟหมูกในไฟหมูก
ไฟหมูกอ๋อไฟมือ
เอามือมือซ้ายมือขวาบอกเขามือซ้าย
อ๋ออีกข้างอีกข้างหนึ่งมือซ้าย อ๋อซ้ายก็มือซ้ายใช่ไหมแล้วเราจะดีกันใช่ไหมอ่ะ
อืม
ขอขอเดินเข้าไปในครัวหน่อยได้ไหม
ต่อไปให้มีเดินเข้าไปในครัวเปล่า
ฮะ
เนี่ยแบบ
ให้เปล่า
ใช่เปล่า
เนี่ยแค่หยิบอาหารหยิบขนมหลังตู้เนี่ย
ให้เดินไหมอ่ะ ก็เดินตามแล้วแกล้ง
อืม
ขอเข้าครัวหน่อยได้ไหม
มีไม่ต้องแกล้งหรอกมีโดนจริงแน่
โดนจริง ลงทุนหน่อยลงทุนขาขาดนิดเดียวเอง
ขาขาดเลยเหรอ
อ่ามีให้อีกแล้วให้มีให้อีก
อืม
ขอเดินเข้าครัวได้ไหมอ่ะ
ทำสัญญากันได้ไหม
ฮะ ขอเดินเข้าครัวได้ป่ะได้ไหม
ได้ป่ะ เปิดตู้เย็นได้เปล่า
ได้ไหม
เปิดตู้เย็นได้ไหมคะ
เอาเปิดตู้เย็นได้ไหม
หนูฟังนะเขาฟังนะ
ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะดีกันใช่ป่ะดีกันอ่ะอ่ะขอมือก่อน
ใครไป
ก็มือมือซ้ายมือขวาเนี่ยบอกมือซ้ายมือขวา
ขอมือก่อนไฟหมูก เอามือขวา อัพมือซ้ายโอ้โหขวาอีกทีขวาอีกทีอันนี้มันซ้ายเอาขวาเออ
ขวา
ขวาอันนี้ขวา
เอาขวาเอาขวาเอาขวาเราก็ต้องขวาปกติปกติ
เออใช่ ขวาซ้ายเขา
หรือฉลาดขวาใช่ไหม
ขวาเหมือนขวาเราเลยข้างนี้ขวาข้างนี้ซ้าย
เออ ใช่เออยังไงขวาจะไปซ้ายได้ไงเนาะ
เขาก็ขวาแล้วนะ
เออเขาขวาแล้วอ่ะ
เขาก็เอามือขวาแล้วนะ โอ้รักกันแล้วใช่ไหมคะ
กี่ชิ้นเนี่ย
อืม
กินได้เยอะแยะ
ให้ไปเลยมี เพราะว่านานแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่
ใช่ไหมอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
อุ้ยเคี้ยวดังก๊อบก๊อบเลย
กรอบ
อืม
มันกรอบที่สุดเลย เนี่ย
ฉันจะเชื่อใจเธอไม่ได้ ไม่สามารถเชื่อใจได้
ตอนนั้นก็ให้ไอติมไปแล้ว
เออ ตายเนี่ยขวางตลอดเลยอ่ะ
ตาขวางไม่เคยเป็นมิตร
ใครเข้าบ้านไม่ได้เลย
อืม ตาขวางตลอด
อืมแต่พอถือขนมให้บูบูเป็นเด็กดีเลย เรียบร้อยเลยอ่ะ
ขอเดินไปเปิดตู้เย็นหน่อย
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวดู
อ่ะลองดูนะอ่ะมีลองเดินไปเปิดตู้เย็น
ว่าจะเดินว่าจะเดินตามว่าจะเดินตามไหมนะ
ขนมแค่
ไม่มีแล้วไม่มีนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
แค่นมนม
มีถือไว้ดิ ถ้าถือไว้มันจะไม่ทำอะไรหรอกถือขนมไว้มันจะ
แค่
นู่นหวงข้าวตัวเอง
กัด เอาหัวข้าวเดี๋ยวไม่กินข้าว
อ๋อห่วงข้าว
ไม่รู้จะไปใกล้กับข้าวเขา
อ๋อ เอากินข้าวหมดเลย
เหรอ
มีเปิดตู้เย็นแล้วนะ
มีเปิดตู้เย็นแล้วนะแสนดี
นั่นขนมหลังตู้
อ่ะไปแล้วนะเปิดแล้วนะ
กลัว
ไม่หยิบขนมมาหลังตู้
กลัวกลัวแย่งกินข้าว
ใช่กูแย่งกินข้าว
เออแย่ง
อูใครเขาจะไปแย่งข้าวเธอ
ใครจะอยากกินข้าวแสนดีวะ
เนาะอืม
เมื่อกี้ยังกินใหญ่
ถ้ามีข้าว
เมื่อกี้
เลย
ใครมาก็กินหมด
เมื่อกี้ตั้งนานไม่กิน
ไม่กินเพิ่งกินตอนมีลุก
ใช่
เหรอ
อืม
มีอย่าไปใกล้นะ
ไม่รับประกัน หมดยัง
อ๋อ กินข้าว ตอนแรกกินไปแล้วแต่กินอิ่มเลยมากินต่อแล้วแหละ
เที่ยงแล้วอ่ะ
หมดงานก็แย่
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีใครแย่งข้าวน้องแล้ว
เอา
เกลี้ยง
หมด
เอาขนมอีกเปล่าเอาขนมอีกไหมเอาไหม
หนูเอาขนมมาหนู
ใช่
อ๋อขนม
ถ้าพูดว่ากินนมจะรีบวิ่งมาเลย
พอยัง
เดินไปเก็บตู้เย็นแล้วนะ
เก็บนะ
เอาไปไว้ในตู้เย็นนะ อ่ะมีต้องเปิดตู้เย็น
อ่า ไม่สนใจ
นี่เหรอนี่เหรอ
อันนั้นก็ได้อันไหนก็ได้
แสดงว่าให้ใครละ
เอ้ยเปิดได้เอ้ย้
เอ ยเก่งเหมือนกันเนี่ย
อ่า เตรียมงับเตรียมงับขา
เอาเหรออ่ะอ่ะฉันให้ขนมเธอฉันให้ขนมเธอแล้ว
น้องน้องคิวไม่ถือนมอยู่สิ
ใช่ขนมอยู่ไง
ขอแล้วขอเปิดตู้เย็น
น้องคิวจับไม่ได้เลย
แล้วเปิดตู้นี้ด้วยนะตู้นี้ด้วยป่ะ
เปิดตู้ไหนก็กัดหมดแหละถ้าจะกัดอะ
จริงเหรอ
มันหวงหมดของในบ้าน
โอ้เปิดได้ใช่ไหม
อ๋ออย่าลืมกินขนมขนมด้วย
อืม
เมื่อคราวก่อนน่ะโดนขย้ำอยู่เพราะว่าเปิดตู้แต่คราวนี้เราผูกมิตรด้วยขนมแล้ว
<laughs> ใช่ เมื่อคราวก่อนน่ะ
หรือว่าหรือว่ามีคนอยู่ด้วยเยอะก็ไม่รู้นะ
ใช่ ไม่ไม่หรอก
ไม่
ก็คือถ้ากัดมันก็กัดอยู่ดี
เหรอ
ก็น้องคิวอยู่เยอะมันก็กัด
อืม อ๋อไม่เอาผูกมิตรแล้วผูกมิตร
แค่ ไม่หรอกแค่วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวไม่เดี๋ยวพอขนมออกจากมือก็กัดแล้วอืม
ถามจริง ถามจริงจริงเหรออ่ะ
จริง
ที่อยู่มีแบบเดินเดินวิ่ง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 เอาแน่เลย
เอาแน่เอาแน่
ต้องรีบอ่ะเออ
อืมถ้าเกิดอย่างนั้นนะนะผีผามไม่ได้
อืม ใช่ โอ้เก่ง
พอแล้วนะ
อ่ะพอละพอละพอละ
เก่งพอละ
พอแล้วนะ
เก่งแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เก่งที่สุด ปิดกล้องปุ๊บ
งำ
เก่งโอ้น้องเก่งโอ้อ่ะแม่โอ้อ่ะแม่
โอ้แม่แล้ว
แล้วตู้ตู้เย็นตู้นี้มีอะไร
ของ ของผักไม่มีของแบบ น้องคิวอ่ะเปิดหยิบน้ำเย็นเนี่ยแหละตู้เนี้ยแหละงับเลย
แสนดีแสนดีอย่าดุเขานักสิอย่ากัดเขานะใครก็
ไม่หนูว่าน่าจะรู้อยู่ว่าชินชินแต่ถ้าวันอื่นเงี้ยอาจจะลืมบ้างก็จะแบบยังไม่ทำไม่ได้แบบยังไม่ทำไม่ได้บริสุทธิ์อ่ะ
ขอเดินขอเดินเข้าไป
ล้างมือนะ
ล้างมือมีคนอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ ใช่หรอ
ไม่ทำนะแสนดีมันเก่งนะ
เพราะดูดูจากดูจากสีหน้าแล้วไม่ใช่ว่านางจะไว้วางใจอะไรได้
อืม
หรือก็เห็นกล้องก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชม เห็นกล้องแล้วทำเป็นแบบน่ารักเลย
ใช่
ทำเป็นเด็กดีอ่ะอ้วนอ้วนอ้วน
เอฟ ซี ไม่เคยว่าแต่ไม่ได้ตัวเนี้ย
ตัวนี้แตะไม่ได้
เห็นกล้องแล้วน่ารักเลยไม่เคยมีใครรู้ความจริงเบื้อง
เออ
เฟกอะ
หลัง เฟก
เฟก เฟก
อืมอ้วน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 
จริงๆแล้วนางงี่เง่ามาก
ใช่
ใช่
อืมอืมอืมงี่เง่า
เงา ไว้ใจไม่ได้
งี่เง่าจริงๆเลย